เรามาไล่เลยแล้วกันครับว่าเกิดอะไรขึ้น การแก้ปัญหาของพนักงานสอบสวน ที่ พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรล้มเหลว พนักงานสอบสวนทั่วประเทศ ปกติมาตรฐานเจ็ดสิบคดีต่อปี ปัจจุบันนี้เจ็ดร้อยคนไอ้เจ็ดร้อยคดีต่อปีต่อคนหรือบางคน หนึ่งพัน คดีต่อคนต่อปี ลำพังคดีอาชญากรรมในท้องที่ พนักงานสอบสวนไม่มีปัญหา แต่ปัญหาคือ คดีออนไลน์ที่ มีการโอนจากส่วนกลางไปยังตำรวจพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศให้กับพนักงานสอบสวน เป็นสิ่งที่ตำรวจพื้นที่ ไม่มีความเชี่ยวชาญด้านการสืบสวนสอบสวน ระบบออนไลน์ ทำได้เพียงแค่ รับเรื่องแล้วก็อายัดบัญชี แล้วก็ไม่สามารถทำอะไรต่อให้ได้ นี่คือปัญหาของพนักงานสอบสวน ทั่วประเทศที่ประสบปัญหา การขาดแคลนพนักงานสอบสวนทั่วประเทศ ผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่เคยคิดจะแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพราะ ตำรวจระดับพนักงานสอบสวนจะมีการเกษียณอายุราชการทุกปี แต่การเพิ่มกำลังพลของพนักงานสอบสวน กับ เพิ่มน้อยลงทุกปี ดังนั้นการขาดแคลนพนักงานสอบสวนซึ่งเป็นลูกเมียน้อย ไม่ได้สร้างรายได้ให้กับโรงพัก แล้วก็ไม่ได้เป็นที่สนใจของผู้กำกับโรงพักต่างๆทั่วประเทศ เพราะว่า คุณไม่ได้สร้างรายได้ให้กับ ตำรวจระดับผู้กำกับ แถมพนักงานสอบสวน ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย เพราะกองบัญชาการแต่ละกองบัญชาการ ไม่เคยส่งผู้กำกับ อาวุโสที่มีความรู้ความสามารถที่ประจำอยู่กองบัญชาการต่างๆทั่วประเทศ ลงมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับพนักงานสอบสวนใหม่ๆยศร้อยตำรวจโทหรือร้อยตำรวจเอก หรือพันตำรวจตรี บางคดีสำคัญสำคัญ ก็ไม่สามารถจัดตั้งเป็นคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนได้เพราะว่า ไม่มี พี่เลี้ยงจาก กองบัญชาการแต่ละกองบัญชาการลงมาเป็นพนักงานสอบสวนรุ่นพี่ เมื่อพนักงานสอบสวนระดับล่าง ยศร้อยตำรวจโทต้องมารับคดีจำนวนมากก็เกิดความเครียด เกิดความเครียด แต่ละโรงพักก็ ไม่ลาออกก็ วิ่งเต้นย้ายไปอยู่สืบสวนย้ายไปอยู่จราจร หรือย้ายไปอยู่หน่วยงานธุรการอื่นๆที่ไม่ใช่ตำแหน่งพนักงานสอบสวน ตำแหน่งพนักงานสอบสวนต้องมีใจรัก ถ้าไม่มีใจรัก อยู่ไม่ได้ เพราะ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ ต้องทรหดอดทน ต้องเก๋าต้องทุกอย่างเพราะว่า ต้องพบปะกับประชาชนที่มา แจ้งความดำเนินคดีแต่ละวันจำนวนมาก ดังนั้นตำรวจ ระดับพนักงานสอบสวน เวลา มีน้อย จึงมีการ ทำหลายแบบ แบบแรกก็คือว่า พนักงานสอบสวนที่มีเงินเป็นลูกคนมีตังค์ ก็จ้างเพื่อนในที่ทำงาน รับจ้างทำคดี เรื่องที่สองคือรับจ้างเข้าเวร อันนี้คือการแก้ปัญหาของพนักงานสอบสวนด้วยกันเองก็คือพนักงานสอบสวนที่มีตังค์ พนักงานสอบสวนที่รายได้น้อย นะครับมีรายจ่ายเยอะ ก็ แล้วก็มีบางคนก็มีความขยัน รู้จักเก็บเงิน ก็รับจ้างทำ ไม่มีการเพิ่มเติมพนักงานสอบสวน อย่างจริงจังโดยกองกำลังพล ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ถือว่าไม่ได้สนใจเพราะ ไม่ได้มองตรงนี้ มองอย่างเดียว มองภาพรวม ว่าปีนี้จะมีงบประมาณในการไปสร้างนู่นสร้างนี่ไปจัดซื้อจัดนี่จัดซื้ออะไรบ้าง มองแค่นี้ เอาง่ายๆครับพี่น้องประชาชนครับ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ไม่เคยไปดูอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินทั้งๆที่ ตัวเองอยู่ตรงพระรามหนึ่ง สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินอยู่ใกล้แค่บางซื่อ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังไม่เคยไปที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเลย บอกให้คุณบอกให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรนครบาลกับพลตำรวจตรีพลตำรวจตรีนภสินธุ์พูลสวัสดิ์ เข้าไปดูแล แล้วก็ผู้กำกับบางซื่อเข้าไปดูแล อันนี้เห็นความ ความล้มเหลวไหมครับว่า แม้กระทั่งอยู่ในเขตนครบาลท่านยังไม่ไปเลย ท่านจะไปเฉพาะงานอะไรครับ ท่านจะไปเฉพาะงานที่นายกรัฐมนตรี ไปแถลงข่าวจับยาเสพติด รายใหญ่ ท่านจะไปเฉพาะวันที่นายกรัฐมนตรีเรียกประชุม ไอ้สิ่งเหล่าต่างเหล่านี้ พลเอกกิตติรัตน์พันเพชร เก่งมาก นายกครับนายกครับโน่นนี่นั่นสารพัด แต่ท่านไม่เคยผ่านงานด้านปฏิบัติมา ท่านก็มอบหมายเพื่อนรักของท่านคือ พลตำรวจเอกกรชัยคล้ายคลึงไปดำเนินการแทน แม้กระทั่งตำรวจชายแดนภาคใต้เสียชีวิต ท่านก็ไม่ไปนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปนะ ท่านยังให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านทวีสอดส่องเป็นประธาน แล้วก็มอบหมายให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า หรือรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า ไปแทน เอาง่ายๆเลยว่า แม้กระทั่งการ ที่มีนักบินตกเครื่องบินที่หัวหิน จริงๆสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ต้องเป็นเจ้าภาพจัดงานศพให้อย่างสมเกียรติแต่ทำไมครับ แต่กลับให้แต่ละท่านที่เสียชีวิต ไปจัดงานศพบ้านใครบ้านมัน อันนี้จริงๆคือ เป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องดูแลกำลังพลที่ นะครับประสบข้อกรรมการลงโทษ ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดหรือเกี่ยวข้องกับการรับสวย ท่านกิรพันธ์เพชรท่านก็ไม่สนใจนะครับ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด ก็ไม่เคยสนใจ ปัจจุบันนี้ หลังจากที่กรมการปกครองโดยผู้ว่าราชการจังหวัด จังหวัดสมุทรสาครได้มีการจับกุม พม่าเปิดผับเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์เสพยาเสพติดเสรีโดยไม่มีการ ปิดเวลาไม่จำกัดเวลาปล่อย มีการส่งสวยให้กับตำรวจจังหวัดสมุทรสาครมีการดูแลเป็นทอดๆผู้บังคับการจังหวัดสมุทรสาครไม่ถูกลงโทษไม่ถูกตั้งกรรมการสอบผู้กำกับสภ.เมืองสมุทรสาครไม่ถูกลงโทษไม่ถูก ตั้งกรรมการสอบ แม้กระทั่ง พลเอกกิรพันธ์เพชร ก็เฉย ไม่สนใจใยดี ไม่สนใจแต่ต้องแม้กระทั่งคดีนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครและกลุ่มไทยไม่ทน เป็นผู้ไป ร่วมกันปฏิบัติการในการ จับกุม พม่าเปิดผับเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด พี่น้องครับ เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ ทางปปสเองก็ไม่ได้รับรายงานจากตำรวจว่า มีการ ค้ายามีการเกี่ยวข้องกับการจัด Entertainment Complex ของแรงงานชาวพม่าในการเปิดผับเสรีใน จังหวัดสมุทรสาคร ผู้การจังหวัดสมุทรสาครก็ไม่ตั้งกรรมการสอบผู้บังคับผู้กำกับสมุทรสาคร ปิดข่าว เงียบสงบ ผู้บัญชาการก็เฉยผบตรก็เฉย กลุ่มไทยไม่ทนทนไม่ไหวพาผู้ว่าไปจับ Entertainment Complex ของ จังหวัดสมุทรสาคร ผ่านมากี่วันแล้วครับพี่น้องประชาชน ยังไม่เห็นมีการตั้งกรรมการสอบหรือมีการดำเนินการแต่อย่างใด ปรากฏว่าพม่า จัดซอฟต์พาวเวอร์ให้กับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็รัฐบาล ในการทำเป็น Entertainment Complex เพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลสนองนโยบายของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติในการเปิดผับเสรีเสพยาไม่อั้นให้กับ คนพม่าที่มาเที่ยวในจังหวัดสมุทรสาครพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ถ้าไม่มีการจ่ายสวยไม่มีการจ่ายโต๊ะร้อยกับตำรวจและถามว่าพม่าจะเปิด Entertainment Complex ในจังหวัดสมุทรสาครได้อย่างไร ปัจจุบันจังหวัดสมุทรสาครนครปฐม มีบุหรี่ไฟฟ้าเต็มเมือง ผู้การจังหวัดสมุทรสาครไอ้ผู้การจังหวัด ผู้การจังหวัดนครปฐมก็เพิกเฉยไม่สนใจอย่างดี ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดก็อยู่ดีกินดีไม่มีความสนใจที่ปล่อยให้มีบุหรี่ไฟฟ้าเต็มจังหวัดนครปฐมพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ถ้าเป็นแบบนั้นทำไมผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดหรือผู้การสืบสวนภาคเจ็ดหรือผู้การจังหวัดไม่ประกาศเลยครับว่าให้มันเปิดบ่อนดีกว่าเพราะเปิดบ่อนเนี่ย ในพื้นที่ดีกว่าปล่อยให้มีการค้ายาเสพติดปล่อยให้มีการค้าบุหรี่ไฟฟ้าในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด เปิดบ่อนไม่มีใครว่าเพราะบ่อนนี่คือรายได้ของตำรวจแต่ มันเพียงแค่ผิดกฎหมายแต่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่ตำรวจไทยเอาเงินยาเสพติดเอาเงินบุหรี่ไฟฟ้าในการรับสวยและปล่อยให้มีการขายบุหรี่ไฟฟ้าเต็มจังหวัดนครปฐม ปล่อยให้พม่าค้ายาเสรีได้ในจังหวัดสมุทรสาครผมถามว่า ถ้าอย่างนี้ท่านให้เปิดบ่อนไม่ดีกว่าเหรอ บ่อนไฮโลเนี่ยบ่อนหนึ่งก็ได้แล้ว บ่อนละล้านอย่างน้อยเขาจ่ายให้อยู่แล้ว อย่างนี้ไม่ดีกว่าเหรอผมถามหน่อย